ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้เราออกกำลังกายแต่ดึกเลยนะ เหงื่อนี่เต็มกายเลย คือปรับนะวันนี้เรามาปรับ สปี หลังบ้านทำทิ้งไว้นะแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับนี่ก็คือถ้ามันแก่นิดนึงเราต้องเอาออกดูน่าสงสารมากนะครับ คือปีแรกมันเป็นอย่างนี้แหละแต่บางต้นก็สวยนะครับ นี่เราตัดไอ้นี้ออกนี่ ตามคำบอกเล่านะครับว่าถ้าเราตัดในช่วง ออกดอกอะไรทำนองนี้เนี่ยถ้าตัดตัวนี้นี่มันจะหอมมาก ด้วงก็จะมานะครับด้วงก็จะมาเต็ม ก็ไม่รู้แหละเราใครที่ปลูกอินทผลัมก็ให้ข้อแนะนำบ้างก็ดีนะครับเพราะว่ามือใหม่นะครับที่เราก็มีแค่7ต้นเองนะครับ ในโซนหน้าบ้านเรานี่ ก็ออกลูกปีนี้แค่6นะครับนี่ ตัวที่ออกนี่ก็ไม่ได้ดูดีอะไรเลย ก็ได้กิน ช่อละ10 เม็ดก็โอเคนะ <laughs> เราหวังน้อยนะครับ เราก็ตัดแต่งออกซึ่งแน่นอนเวลาเราตัดแบบนี้เนี่ยมันจะหอมแมลงที่มันจะชัยนะ มันจะหอมเราก็ต้องเดินดูบ่อยๆเช้าเย็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าหอมตรงนี้เนี่ยตรงที่ตัดแต่เจาะแต่ไปเจาะตรงนู้นนะครับ ตรงข้างในที่มีตัวดันเข้าไว้นี่เขาจะเจาะเพื่อเข้ากิน ใจกลางอันนี้นี่ดูได้จากตัวนี้นะเละมากเลย เขากินในช่วงที่ออกช่อใหม่ๆนะดู ขาดเยอะนะดู ก็เป็นแบบนี้แหละครับเราต้องดูให้ทันนะครับถ้าดูไม่ทันก็คือกินลงถึงใจกลางนี้เรียบร้อยต้นนี้ดูสวยกว่าเพื่อนนะ ตัวนี้เม็ดโตแล้วนะครับนี่ โอ้โห แต่ว่า ถี่กันมากเลยนะ แต่ว่าบอกจะเด็ดออกนี่หลังบ้านนี่ร้องจากเลยนะ <laughs> ขี้โลภมากนะกลัวมันหายดู สวยนะครับนี่ลูกกำลังสวย เพิ่งมัดนะได้สามช่อนี่คุ้มแล้วนะนี่ได้4ช่อแล้วที่มัด แต่ทั้งหมดนี่ต้นนี้ออก4ละ5กับตัวนั้นนะครับ5ช่อเลยนะปีแรกได้5นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับนี่ทั้งที่ตัวเองก็โดนกินจนพรุนหมดเลยนะเราดูไม่ทันนะครับนี่ ตัวนี้ การตัดแต่งอินทผลัมนี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพราะว่าใบที่แก่แบบนี้ เข้าใจว่าไม่ได้ทำอาหารละไม่ได้สร้างอาหารละแต่ว่า ตัดออกก็ต้องระวังเหมือนผมว่านั่นแหละส่วนต้นที่ไม่สวยก็อย่าไป ใส่ใจอะไรมันมากนะครับต้นนี้นี่ ได้แค่3ช่อ4ช่อนะครับ สี่ ตัวนี้ยังไม่ได้มาแกะเลยนะครับนี่ ก็ลูกก็สวยอยู่นะ กลมอยู่ เดี๋ยวจะมาแกะ นี่ช่อนี้เนี่ย เดี๋ยวช่อนี้นี่ ต้องระมัดระวังเพราะว่าโดนด้วงกินไปเนี่ย ครึ่งหนึ่งเลย ไม่รู้จะสุกได้หรือเปล่าแหละ แล้วก็กินไปข้างในนะครับนี่ ด้วงกิน จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ เราจำเป็นมากที่จะต้องเดินดูเนี่ยยังหนักใจนะว่า ปีหน้านี่ของหลังบ้านก็จะออกก็คือต้นก็โตแล้วนะ เอาเตี้ยเตี้ยทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก นี่หมาชาวบ้านนะครับนี่ ติดใจมาอยู่กับเราเลี้ยงอาหารนิดหน่อยอยู่ <coughs> การตัดแต่งเช้านี้ก็คือบางอย่างนี่ทำหนึ่งได้ประโยชน์สองนะครับ นี่ กล้วยนี่ดูแล้วก็คือหลังบ้านเขามีหน้าที่ขายนะครับ คนปลูกคนเหนื่อยนี่คือเรา แต่เราก็มีหน้าที่ เก็บขยะย้อนหลังคือขายแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละโดเด บางทีก็ตัดทิ้งลงให้นี่เราก็เอาโยนลงน้ำแบบนี้นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะมีเครือนะ ที่ว่ามันล้มน่ะ ปลาก็จะมากินไปเรื่อยๆแหละครับ ลักษณะการทำแบบนี้นี่ เท่าที่ศึกษามาก็คือการเอากล้วยลงน้ำเนี่ย หนึ่งน้ำมันจะใสขึ้นถ้าดูนี่มันขุ่นมากเลยนะ เพราะว่าจำนวนปลาก็เยอะเดี๋ยวนี้น้ำน่าจะถึงสัก1 เมตรอะเหลือประมาณ1 เมตร คิดว่านะยังไม่ได้ลงสักที แต่น้องนี้นี่ไม่มีไม้นะ อาจจะลงก็ไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวจะลงอยู่เผื่อมันคัน <laughs> กล้วยนี่เราลงมากเลย <coughs> เราดูฝั่งนู้นนะครับนี่ ผมไม่ตัดลง พวกเรานี้ที่ไปลงนอกจากปรับสภาพน้ำแล้วนี่ ปลาที่นี่นี่จำนวนมากนะครับ แต่เราไม่มี คือไม่มีนโยบายที่จะเลี้ยงปลาด้วยอาหารนะ ด้วยอาหารปลาก็เลยตัดพวกนี้แหละลงพอมันเน่านิดนึง หรือตัดบางต้นนี่มันเน่าอยู่แล้วนะโยนลงไปนี่ เพราะว่าหลังบ้านเขาขายเครือไปนานเขาก็ไม่มาเคลียร์เนาะ เรามาเคลียร์ทีหลังก็เน่านู่น ฝั่งนู้นก็โยนลงนะโยนลงทั่วสระเลยนะครับ ทุกด้านนี่ มันก็จะทำให้ตัวที่เน่านี่ ปลาที่ชอบกินเน่าก็คือปลานิลนะ ปลานิลแต่ใบเขียวๆแบบนี้ปลาตะเพียนก็จะมา ฮุบแล้วดึงนะครับ นี่เป็นการ ยังไงอะศึกษาเรียนรู้นะว่า หรือใครมีข้อตำหนิข้อยังไงข้อแนะนำก็แนะนำได้นะครับว่าการที่เอากล้วยลงน้ำแบบนี้ถูกต้องไหม เพราะเราเคยศึกษานิดนึงนะจากกลุ่มเกษตรก็คือ กล้วยนี้จะทำให้น้ำใส แต่สิ่งที่ศึกษาได้ต่อมาก็คือ ผมโยนลงเมื่อไหร่นี่ก็จะมีปลามากินนะครับ ปลาตะเพียนก็จะกินใบสีเขียว ส่วนปลานิลนี่ก็ดูต้นที่มันเน่าแบบนี้นะต้นเน่าแบบนี้ปลานิลก็จะไปกิน ถามว่าไอ้นี่มันคือพืชธรรมชาตินะครับ มันเน่ามันละลายไปหมดเลย เราไม่ต้องคิดว่ามันจะเป็นขยะอยู่ข้างล่างเป็นฝุ่นเป็นฝอยอะไรมากมาย คือมันจะเปลี่ยนไปอยู่ในท้องปลาแล้วก็ออกมา น้ำพวกนี้นี่เราก็เอาไปรดต้นไม้อยู่แล้ว มันมีความเสียวนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าถ้ากล้วยเราเป็นโรคโยนลงนะ แล้วเราเอาน้ำพวกนี้แหละกลับไปรดกล้วยเหมือนเดิมนี่ มันจะทำให้เขาติดเชื้อไหมหมายความว่าติดเชื้อกล้วยเน่าไหม เท่าที่ดูต้นไม้ที่เราเสียนะกล้วยตอนนี้เริ่มเขียวเขียวขึ้นกว่าปลายฝนนะ เราดูแล้วนี่ สิ่งที่มันทำให้กล้วยเน่านี่มันไม่ได้เกิดจากการรดน้ำที่แช่กล้วยนะ ส่วนมากก็คือฝนมันจะ แช่มากๆเนี่ย ต้นกล้วยก็จะตาย ผมถึงเคยพูดกับเราไว้ว่า การ รดน้ำกล้วยทุกวันเนี่ยจะทำให้ต้นกล้วยตายได้ ปีนี้เป็นปีน่าจะเป็นปีสุดท้าย ของกล้วยแล้วแหละ คือไม่ได้ใส่ใจแล้วนะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแยกเหลือหนึ่งละ เกิดเท่าไหร่เนี่ยต้นนี้สองก็เอาไว้เลย ต้น เป็นสี่ด้วยกับตัวนี้ก็เอาไว้ไปเลย มันก็โตอยู่นะอ้วนอยู่ ฝุ่นไม่ต้องถามถึงนะครับ อาหารไม่มีให้ <laughs> แต่ซื้อคือถ้าเราซื้อพวก ขี้วัวขี้อะไรมาใส่นี่ผมว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่นะ มันจะทำให้มันอ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่ ไอ้ตัวนี้เนี่ยที่มันโตๆนี่คือมันกินฝุ่นจาก คือรากเข้ามาไกลนะครับ กินฝุ่นจากอินทผลัมเรานี่ที่ใส่ขี้ไก่นะ ขี้ไก่นี่เขาไม่ให้ใส่กล้วยแบบจังๆนะ แต่เพราะว่ามันเค็มนะมันอาจจะ ตายได้ โอ้โห เจ้านี้นี่ ต้นนี้นี่ หนึ่งสองสามสี่เลย ลูกเขาสี่ ต้นนี้เพิ่งตัดไป ได้สอง ทึบไปหมดเลย เราทำกล้วยเนาะถ้าเอาไว้ต้นเดียว เราได้เครือแล้วประมาณ100ถึง150แต่ถ้าเอาไว้สี่เครือนี่ เครือ50ก็ได้200แล้วนะ <laughs> เอ้ย มันก็เป็นสิ่งเรียนรู้แบบใหม่ๆเนาะว่าถูกหรือไม่ถูกนี่ไม่รู้แหละ แล้วก็การเดิน ดูสวนตลอดนี่ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ พวกเราที่ทำสวนอยู่ก็ มันดูแลก็แล้วกัน นี่มาดูต้นมะริดต้นนี้นะ ยอดเพิ่งออก ต้นนี้ต้องอาศัยน้ำที่หลังบ้านเอามารดนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะต่อ ท่อทำสปริงเกอร์มาให้ต้นละอัน ตัวนี้เราดูช้าไปนิดนึง เขาก็จัดการเรียบร้อยนะครับนี่ เราต้องมาตัดออกแล้วนี่ หัก แต่ไม่ตายนี่ คือตัวกลางยังขึ้นได้แล้วแม้จะโดนกินใบไหม้ไปหมดเลย เดี๋ยวเราตัดแต่งพวกนี้ก็สวยแล้วครับ ช่วยชีวิตมันได้ก็ดีใจแล้วนะต้นมะพร้าวก็ ทุกอย่างมีปัญหาหมดนะครับต้นมะพร้าวก็มีปัญหา ว่าเราดูแลไม่ดีด้วงก็มา ผมก็ไม่รู้หรอกว่าสวนมะพร้าวที่เขาทำกันเยอะแยะนี่เขาได้ประโยชน์ ก็คือเขาดูแลยังไงทำไมเขาดูแล มะพร้าวเขาได้หรือว่าขยันเหมือนผม เดินดูทุกวัน ว่าโดนเจาะหรือเปล่าอย่างนั้นไหม <laughs> แต่ของเรานี่ ที่หลีกเลี่ยงมากที่สุดก็คือเรื่อง ยานะครับเราจะไม่ใส่เลยนะ เราจะไม่ใส่อุรังนก นกก็มาทำรังในกล้วยไม่รู้เขาจะได้ลูกแทน ทันที่จะขายหรือเปล่าแต่เหลืออีกหลายเดือนนะ ยังเล็กอยู่ นี่ต้นที่เคยฝากลุงพลนะแต่ไม่เห็นหรอก <laughs> ไม่รู้ว่าไปไหนนะ ก็คือภูพันเฮนะ เดี๋ยวปีนี้อัดฝุ่นนิดนึงปีหน้าก็คง 3-4 เมตรแล้วแหละผมว่า ผ่านฝนนี้เพราะว่าเรา มันเหมือนกับเพิ่งติดนะเพิ่งติดเลย มัน อีกหน่อยขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับนี่ ลูกนี่มาเป็น โอ้เยอะแยะเหมือนอินทผลัมเลยแหละแล้วก็เอาลูกนั่นแหละไปเพาะต่อเลยนะ ก็จะอาจจะตัวนี้แหละอาจจะเยอะที่สุดในสวนนะเพราะว่า ตัวเขาเรียกว่าพิสปาล์มนะครับตัวนี้นี่ลำมันก็คือลำแบบนี้แหละ อีกหน่อยมันจะเกิดประมาณต้นละ 7-8 ลำเนาะทีนี้เราก็ถ้ามันใหญ่สัก เท่า แข้งเนี่ยนะหรือเท่าแขน เนี่ยเราก็ตัดมาลอกแล้วก็เอาลำอ่อนมันนะ แกงนะ ตัวนี้นี่เราดูทีวีของอาจารย์แกให้ดูเนาะเราไปศึกษาตอนที่แกปลูกใหม่ๆแถวยุโรปแถวเยอรมันแถวอะไรนี่มีบรรจุกระป๋องขายนะคือเขาไปปรุงเอาไปปรุงอาหาร ของเราก็เหลืออยู่1ต้นนะ2ต้น3ต้น4ต้น5ต้น6ต้น ซื้อมา10แถม1นะ 3,300 ก็ให้ชัยพลไป2ให้นัดไป2เป็น4เนาะ4ก็น่าจะเหลือ7อ๋อมันตายต้นหนึ่งครับมันตายต้นหนึ่ง อยู่ฝั่งนู้นแหละมันตายต้นหนึ่งก็เลยเหลือแค่6อ๋อแค่นี้ก็ ขยายพันธุ์ได้แล้วล่ะครับเพราะว่า บางทีนี่แนวคิดมันจะไม่เหมือนคนอื่นตลอด นะครับ บางคนคิดว่าเอามันปลูกได้กำไรนะ เราทุ่มเลยเหมือนเขาแนะนำ10 ไร่ไปเลยอย่างนี้นะเขาปลูก2 คูณ 2ก็ได้เยอะเหมือนกัน แต่นั่นคือหวังที่จะกำไรอย่างมโหฬารนะ คือหวังรวยกับมันเลย อันนั้นผมไม่เอาด้วยนะผมจะปลูกพืชหลากหลายมากตัวนี้เนี่ยเรามี6ต้นก็จริงเนาะในตอนนี้เนี่ย ถ้าเราเลี้ยงดีๆ3 ปีมีลูกเหมือนกับอินทผลัมนี่ เราก็จะได้ลูกมันนั่นแหละ มาเพาะพันธุ์เพาะพันธุ์เสร็จ แม้เราจะขายคนมาเยี่ยมสวนเราจะขายก็ได้ ผมซื้อมาต้นละ330นะครับ เราจะขายต้นละ20-30 บาทก็ได้ครับไม่มีปัญหา และอีกอย่างนะ สวนผมที่ปลูกกล้วยไว้นี่กล้วยมันไม่จีรังยั่งยืนนะไม่เหมือนต้นพวกนี้ ต้นนี้ปรุงอาหารได้ทั้งคาวทั้งหวาน เม็ดมันนะ ผมก็เลยคิดว่า เราก็จะปลูกรอบสวนเลยแหละ คือที่มันแคบๆแบบโน้นนะที่ปลูกกล้วยไม่ได้นะมัน คือถนนมันแคบอยู่ประมาณ 5-6 เมตรเอง ก็เลยไม่มีอะไรกันกะว่าจะใช้รถปิกอัพวิ่งผ่านสะพานขึ้นไปอยู่ ก็จะปลูกรอบไปเลยนะ แม้กันนู่นแหละ เลยไปใกล้ๆใกล้ๆสระว่ายน้ำก็จะไปปลูก มันมีบางพันธุ์ที่ไม่มีหนามนะครับ แต่มันเป็นทรงแบบนี้แหละ ทรงเรียวเหมือนหมากเนี่ย เพียงแต่ว่ามันอาจจะออกเป็นกอ เราก็อาจจะ คือ เป็นสิ่งที่ ดูแล้วสวยก็ได้นะเราไม่รู้นั่นคือ 3-4 ปีข้างหน้านี่เราจะมีเยอะมาก สำหรับต้นภูพันเฮนะตอนนี้เรากั้นใจซื้อไป330ก่อน ต้นละ800ก็มีนะที่ไปดูเนี่ยเราไม่กล้าซื้อมันใหญ่เนาะ800 500ต่ำกว่านี้ก็คือ100 กว่าบาทนะ มันเล็กๆเลยผมว่าขายแพงเกินเนาะ ขายแพงเกิน มันได้กินง่ายทำง่ายเหมือนอินทผลัมไม่ว่าหรอกนะแต่นี่ต้องไปปรุงอาหาร ไปทำของหวานไปทำนั่นทำนี่ผมก็กิน ไปชิมอยู่นะ ก็โอเคอยู่เพียงแต่ว่า มันหลายขั้นตอนก็จะใช้ประโยชน์ได้ไม่น่าขายแพงขนาดนั้นหรอกนี่บนตอนที่เราไม่ไปซื้อนะ โอเคนะครับวันนี้นี่เรามาดูการ กำจัดวิธีการกำจัด สิ่งบางอย่างนะเช่นกล้วยนี่แทนที่เราจะไปสุมกัน แล้วเผาไฟหรือทำอะไรนี่ก็โยนลงน้ำได้นะครับ ใครที่มีก็ลองดูนะ ที่มีสระมีอะไรด้วยนี่ ยิ่งสระพวกสวนเกษตรพวกอะไรนี่ ก็ลองดูทฤษฎีผมถามว่าผมเพิ่งทำเหรอทำมาทุกปีแหละครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่งมีโอกาสสรุปให้เห็นว่าบางคนอาจจะมองว่าเอ้าทำไมมันสกปรกอย่างนี้สระทนาย ตอนนี้นี่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการล่องเรือนะ เราก็เลี้ยงปลาโดยการเอากล้วยให้มันเน่าๆให้มันกินก่อนก็แล้วกันนะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร อยู่ได้โดยธรรมชาติ อยู่ได้โดยธรรมชาติก็ไม่รู้แหละว่าสุดท้ายมันถูกต้องขนาดไหน แต่นี่คือมะริดนะมะริดนี่เราใส่สปริงเกอร์ไปตัวหนึ่ง รดมะริดเลยเพราะว่านี่ซื้อมาจากนครปฐม ของเขาเนี่ยทั้งดินดีน้ำดี โอ้โห เจ้านั้นนี่ มี2-3,000ต้นนะ ขายแต่ลูกแล้วมาพ่อขายนี่ ผมไปซื้อมาต้นละ180นะครับนี่ โอ้ผมว่า เขาคุยว่าเขาขายประมาณล้านต้นแล้ว คือราคาต่ำสุดคือ40 บาท โอ้โห ได้ไป40 ล้านแล้วเหรอ โอ้อยากรวยเหมือนเขาจัง โอเคนะครับ วันนี้นี่เราพามาดูเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆในสวน มีความสุขทุกท่านนะครับ